ผมยังมีอีก2เรื่อง เพื่อจะสรุปให้พี่น้องได้รับทราบ เพราะว่ารัฐบาลมันทำแต่สิ่งที่สร้างความเลวร้ายสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับพี่น้องประชาชน จำเป็นต้องรายงานความคืบหน้าให้พี่น้องได้รับทราบเป็นระยะระยะครับพี่น้องครับ เรื่องต่อไป คือเรื่องป่าทับลาน พี่น้องรับทราบแล้วนะครับว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศรวมพลังกัน 940,000 กว่าชีวิตในการลงเซฟทับลานครับพี่น้อง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ 95% เศษๆที่ไม่เห็นด้วยกับการแบ่งเขตเอา 265,000 ไร่ไปเป็นที่สปก.ครับไม่เห็นด้วยครับ พี่น้องคงจะรับทราบแล้วนะครับว่าพื้นที่นี้เขาแบ่งเป็น3ก้อนใหญ่ๆก้อนแรกคือพี่น้องผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ที่เขาออกไปอยู่ในพื้นที่นั้นตั้งแต่ปี 21 22 23 ที่ทยอยออกจากป่ามายุคที่ยังมีผกค.แต่พรบอุทยานมันออกปี 24 มันจึงไปทับพื้นที่ของพี่น้องกลุ่มนี้จริง งั้นส่วนนี้ต้องคืนให้เขาครับพี่น้องครับเพราะเขาออกมาก่อนและอยู่ในพื้นที่นี้ก่อนใช่ไหม และพื้นที่ที่สอง เป็นพื้นที่ที่อ้างว่าทับซ้อนกับพื้นที่สปก.ผมไม่กล้าชี้ลงไปว่าจะต้องคืนให้หรือไม่เพราะสปก.มันสร้างปัญหาเยอะเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง ตรงนี้อีกประมาณ 50,000 ไร่เศษๆสองส่วนนี้รวมกันประมาณ100,000 ไร่เศษๆแต่อีกหนึ่งพื้นที่ประมาณ 150,000 ไร่ เป็นพื้นที่ของนายทุนเข้าไปบุกรุก ทำโรงแรมทำรีสอร์ทมันต้องการให้เอาพื้นที่นี้ไปคืนให้นายทุนเรายอมไม่ได้ครับพี่น้องครับ และผมบอกพี่น้องนะครับว่าปัญหาสปก.มันจะสร้างปัญหาให้กับพวกเราในฐานะเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะผืนป่าเพราะอะไรทราบไหม เพราะไอ้รัฐบาลชุดนี้ มันแก้กฎระเบียบสปก.ผมเคยเล่าพี่น้องฟังแล้ว ระเบียบสปก.ช่วยเหลือคนจน มันสมเหตุสมผล เพราะสามารถถ่ายโอนสู่ทายาทโดยธรรมก็คือลูกหลาน ไปให้คนอื่นไม่ได้ แต่รัฐบาลชุดนี้ มันมีมติแก้สปก.ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ผมจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าเปลี่ยนชื่อสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนเฉยๆเราไม่ว่าอะไร แต่มันเปลี่ยนสิทธิ์สปก.ไปขายไม่ได้แต่เปลี่ยนโฉนดเพื่อการเกษตรครบ2 ปีขายได้ครับพี่น้องเอ๋ยมันจึงทำให้เกิดการบุกรุก ภาษากฎหมายมันไม่ได้ใช้คำว่าขายได้ ภาษากฎหมายมันใช้ว่าเปลี่ยนมือได้เป็นคนอื่นได้โดยได้รับความยินยอมของเจ้าหน้าที่สปก.แล้วพี่น้องเรานึกภาพว่าเปลี่ยนมือเป็นคนอื่นได้มันก็คือการขายนั่นเอง นโยบายนี้มันจึงเป็นนโยบายที่ให้มีการลุกป่าได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ประชาชนได้ที่สปก.มาแล้วรอ2 ปีเปลี่ยนโฉนดเพื่อการเกษตรเอาไปขายในทุนทำรีสอร์ทหลังจากนั้นเต็มไปลุกป่าแห่งใหม่ หลังจากนั้นผ่านไประยะเวลาหนึ่งก็ได้เป็นสปก.แล้วเอาไปขายในทุนก็เป็นลุกป่าแห่งใหม่ นี่คือนโยบายชั่วร้ายที่ขายชาติขายแผ่นดินอีกนโยบายหนึ่งครับ อย่างที่พี่น้องรับทราบวันนี้ที่สปก.มันใช้ชื่อนอมินีกันหมดแล้ว เป็นของนายทุนหมดแล้ว ให้นายกนายขอไปถือแทนนายทุนแต่การเปลี่ยนจากสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนชื่อและหลังจากนั้นเปลี่ยนมือได้เท่ากับว่าที่สปก.เมื่อเปลี่ยนชื่อแล้วนายทุนที่เป็นเจ้าของสามารถใช้ชื่อตัวเองได้เลย ดูพวกมันทำสิพี่น้องเอ๋ย นี่คือแผ่นดินของพี่น้องทุกคนไม่ใช่ของพวกมันเพราะมันกำลังไปประเคนให้นายทุนครับพี่น้องครับ เรื่องสุดท้าย พี่น้องครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างประเทศ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแต่ไม่เอ่ยชื่อถึงท่าน ท่านบอกว่านโยบาย 99 ปีในการเช่าที่ดินของรัฐบาลชุดนี้เป็นการขายชาติครั้งยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ และให้ผมช่วยมาคุยให้กับประชาชนได้เข้าใจในมิติที่ไม่มีใครพูดถึง พี่น้องครับนี่คือขบวนการลุกคืบของจักรวรรดินิยมมาล่าเมืองขึ้นผ่านเงื่อนไขทางกฎหมาย ทำไมผมพูดแบบนี้ ประเทศไทยหลักๆในการยึดประเทศไว้จะมี3ส่วน จริงอยู่แม้เราจะบอกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือศูนย์รวมจิตใจ แต่เวลาแตกออกมาพี่น้องครับ สถาบันพระมหากษัตริย์คือสถาบันหลักจริงๆในการยึดโยงความเป็นชาติไทยไว้ เป็นศูนย์กลางของศาสนาและศูนย์กลางศูนย์รวมจิตใจของประชาชนนั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าทำลายให้สถาบันพระมหากษัตริย์อ่อนแอได้มันยึดประเทศไทยได้ทันที และเสาค้ำของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่สุดนอกจากประชาชนแล้วคือกองทัพครับพี่น้อง และเราต้องไม่ปฏิเสธ การยึดโยงความเป็นชาติความมั่นคงของชาตินั่นคือกลุ่มทุน ถ้าทุนที่ดีประชาชนก็แฮปปี้แต่ทุนสามัญทุนต่างชาติที่หวังมาหาผลประโยชน์มันจะทำลายทุกอย่างในอนาคตครับ สิ่งที่ผมจะพูดจากนี้ไป คือบทวิเคราะห์ของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและด้านต่างประเทศ ที่สื่อสารผ่านผมมาให้ผมช่วยมาพูดบนเวทีให้ประชาชนมองภาพนโยบายเช่าที่ดิน 99 ปีให้พี่น้องประชาชนเข้าใจฮะ พี่น้องฟังต่อนะครับเมื่อกี้ผมโยนพี่น้องเห็นภาพนะครับสามเสาหลัก การลุกคืบการล่าอาณานิคมวันนี้ มันใช้ทุน กับใช้นโยบายพรรคการเมือง พรรคการเมืองบางพรรคเป็นเครื่องมือการล่าอาณานิคมโดยที่แม้แต่ประชาชนคนไทยก็ตามไม่ทันครับ มีแต่พวกเราตามมันทันครับ นโยบายปฏิรูปกองทัพ ต้องการให้กองทัพอ่อนแอ ถ้ากองทัพอ่อนแอสถาบันเบื้องสูงก็จะอ่อนแอลงไปด้วยเพราะขาดการปกป้อง เรื่องนี้ไม่ต้องอธิบายแล้วพี่น้องเห็นภาพใช่ไหมครับ มันมีพรรคการเมืองบางพรรค ที่ต้องการปฏิรูปกองทัพเพื่อให้กองทัพอ่อนแอลงและมันก็ลามไปถึงเปิดหน้าไพ่ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้สถาบันอ่อนแอลงเพื่อให้ต่างชาติมาครอบงำประเทศไทยได้ วันนี้คนไทยอย่างพวกเราไม่ยอมใช่ไหม แต่ชาติมหาอำนาจมันมีเครื่องมือเยอะ อีกหนึ่งเครื่องมือคือการใช้กลุ่มทุนที่แข็งแกร่งของมันเข้ามายึดโยงครอบงำประเทศของเรา พี่น้องครับ พี่น้องดูตอนที่อังกฤษแพ้สงครามจักรวรรดินิยมอังกฤษ อังกฤษต้อง ยึดฮ่องกงเช่าไป 99 ปี แต่วันนี้พี่น้องแปลกใจไหมว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ไปประกาศนโยบายให้เช่าที่ดิน 99 ปี พี่น้องเรานึกภาพช้าๆเงินตะวันตกมันใหญ่มาก เงินยุโรปใหญ่เงินอเมริกาใหญ่ เวลาเข้ามาเช่าที่ดิน 99 ปีมันเท่ากับว่ายึดสร้างประเทศเลยนะพี่น้อง มันกำลังจะมายึดผ่าน 99 ปีเหมือนสร้างดินแดนใหม่ของมันในประเทศไทยครับ พรรคการเมืองบางพรรคอาจจะแสวงหาผลประโยชน์ และอาจจะทำเพื่อเอื้อกลุ่มทุนต่างชาติเมื่อกลุ่มทุนต่างชาติสามารถเช่าพื้นที่ได้ 99 ปีมันสามารถยึดครองพื้นที่ดีไม่ดีครึ่งประเทศพี่น้องแล้วประเทศไทยคนไทยจะอยู่อย่างไร เมื่อกลุ่มทุนมาปักหลักลงฐานในประเทศไทยยึดประเทศไทยได้จ้างนอมินีทำที่ดินเพื่อการเกษตรมันควบคุมปัจจัยการผลิตและอาหารการกินในประเทศไทยได้เบ็ดเสร็จครับ แน่นอนถ้าทุนต่างชาติมันเข้มแข็ง มันมีพื้นที่ปักหลัก 99 ปีสร้างอาณานิคมของตัวเองในแผ่นดินไทย ทุนไทยสู้มันไม่ได้ ทุนไทยก็อ่อนแอ และสุดท้ายทุนต่างชาติเข้มแข็งขึ้นกองทัพก็อ่อนแอสถาบันก็อ่อนแอมันก็ยึดประเทศไทยได้ นักวิชาการท่านนี้จึงบอกผมว่าให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจไว้เลยว่า นโยบายเช่าที่ดิน 99 ปีคือนโยบายขายชาติที่ยอมไม่ได้ เพราะถ้าเรายอม 99 ปีช่วงแรกจะมีเงินเข้ามาเราอาจจะเสพสุขกัน ระยะยาวแล้วทุนต่างชาติจะมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินไทยซึ่งถือว่าเป็นอาณานิคมแห่งใหม่ของพวกมัน และสุดท้ายแล้วสิ่งที่อ่อนแอตามมาคือกองทัพและสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ ดังนั้น ให้พี่น้องได้รับทราบไว้เลยว่า นโยบายปฏิรูปกองทัพให้กองทัพอ่อนแอนั่นคือหนึ่งในนโยบายขายชาติของบางพรรคการเมือง แต่นโยบายให้เช่าที่ดิน 99 ปีโดยทุนต่างชาติเข้ามาก็เป็นหนึ่งในนโยบายขายชาติเช่นกันครับ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง ที่เราจะต้องยอมไม่ได้ในนโยบายขายชาติของไอ้พวกนี้ครับพี่น้อง ผมรู้ว่า สิ่งที่พูดมา 6-7 เรื่องเรามีภารกิจร่วมกันในการปกป้องแผ่นดินไทยของเราครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องเตรียมพร้อมนะครับพี่น้องเอ้ย พร้อมไหมครับพี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ถ้าสู้ขอลุกขึ้นยืนขอเสียงท้าทายพวกมันได้เร็ว